สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็มาเจอบ้านน้อยดอนคองอีกแล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย อากาศก็โอ้ยสุดยอดความร้อน <coughs> บ่มีบรรเทาดอก แต่ผิดปกติตอนยามมื้อเช้ายามคืนเย็นเย็น ยามเช้าก็เย็นแฮงพอประมาณ แต่มันเกิดอิหยังขึ้นกับโลกมนุษย์ดอก เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอากาศก็ได้ มื้อนี้ก็เลี้ยงอยู่แถวๆนี้แหละพี่น้องเอ้ย แถวหนองตูมใหญ่คือเก่าอย่าฟ้าวว่ากันเด้อลงมูลบ่ทันได้ ไปเดิมๆเบิ่งแล้วคือบ่เข้าท่า ฮกแฮงโพด งัวบ่กล้าลง เลยมาเอาแถวๆนี้ก่อนเลี้ยงแถวๆนี้ล่ะ เก็บภาพบรรยากาศบ้านเฮาบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ก็พอมีลมอยู่พี่น้อง วีวีบ่ปานใด งัวก็ทรงๆสิอยู่ บ่ค่อยเที่ยว มันก็มีวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ ในเมืองหญ้าโอ้ยเอาโทเอาทั่งเหลือเกิน แต่จะได้กินอิ่มเว้ยสุดยอดเลย ป๊าดคือน้องใหญ่แท้นางเอ้ยเฮ็ดจั่งใด ท้องคือผิดปกติแท้ นี่แหละชีวิตเลี้ยงงัวพี่น้อง พอได้อยู่ได้เซา แดดฮ้อนปานใดก็สู้ แต่ว่ามื้อนี้สิไคจักหน่อยหนึ่งนะเบิ่ง งัวบ่ค่อยเที่ยวปานใด คือสิบ่ฮ้อนปานใด ปกติมันสิเที่ยว คันมื้อใดฮ้อนแฮงสิสูนนี่มันสิย่าง มื้อนี้คือมันพากันกินหญ้าพู้นเด้ แปลกอยู่ นี่ก็ภาพบรรยากาศรวมๆพี่น้องเอ้ย ฝนก็แนมหาขี้ฟ้าบ่เห็นคือเก่า จักไปอยู่ไสบุ ก้อนขี้ฟ้าฝนบ่เห็นจักก้อน แต่ได้เกี่ยวข้าวแล้วมานี่ เห็นตกอยู่เที่ยสองเที่ย มิดจีรีเลยตั้งแต่ปีใหม่มาบ่เห็นเลยฝน บ่มีวี่แววว่าสิเจอ ตายตาย บรรยากาศก็พอได้อยู่ มีนกยางนกกระเจ้า เอิ้นนกยางขาวๆ อยู่นำงัวพู้นก็มี ธรรมชาติก็พอให้เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ยินเสียงปืนอยู่ดอกยิงนกก็ได้ ซุมหาอยู่หากินกับชีวิตคนอื่นก็มี ว่ากันบ่ได้ ต่างคนต่างหาอยู่หากิน ใส่ปากใส่ท้องเจ้าของ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอคนละไลค์หน่อยครับเด้อ <coughs> นี่ก็หนองตูมใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลงเก็บหมากบัวเก็บหยังกันอยู่นี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ <coughs> แต่ว่าเขาห้ามหาปลาบ่ให้หา ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ฝนบ่ตก หม้องใดก็คือเก่า ฟังเสียง ฟังเสียงชีวิตเลี้ยงงัว
แตงโมติ
<laughs> มาเลี้ยงงัวก็บ่มาซื่อๆต้องมีแนวได้
โอ้โห สั่นแล้ว
อันนี้ลง YouTube ยาวเด้นี่
<laughs>
อืมเหลืออยู่ประมาณ
บ่ได้เบิ่งวะบ่ได้เบิ่งหมู่งัวเลย
บ่ได้เบิ่งงัว
ได้เบิ่งแต่อั่นกินข้าว
โอ้มื้อแลงสิบอกเขาเปิดเบิ่งก่อนค่ะ
คลิปยาว
เปิดเบิ่งก่อน
คลิปยาวหกนาทีเจ็ดนาที มื้อนี้ลงคลิปยาวให้นี่
อยู่นี่มันโทรทัศน์เขาเปิดได้บ่บุนี่
อืม
แล้วมันไปซื้อให้หลานไปซื้อโทรทัศน์สมัยใหม่มันมี YouTube นะยายหา
พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า
แต่ว่าหมู่เก่ามันบ่มีติ
บ่หมู่เก่าบ่มี หมู่ใหม่ค่อยมี YouTube
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อครับเด้อพ้อกันใหม่ครับ
นี่ไงคุณเอาอันใบมานำด้วยนี่เป็นตะไคร้ดีเลยนี่เนาะ
ผม
อืมใบก็ดี
นี่